คือมาคือมา เริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มครับ
ไก่ทอดแม่สมใจจ้า
จักบาทเนี่ย ห้าบาทที่บาท
อันนี้ห้าบาท อันนู้นสิบห้าบาท
โอเคครับมาซื้อมาหาครับกีฬากีฬานะครับตำบลใหม่นะครับ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
รสเด็ดทำเอง
ทำเองจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดบ้านไม้กอ
ครับบ้านใหม่ก็อันนี้ก็ใส่กรอกสิบบาทนะครับมาซื้อมาหานะครับ โรงเรียนบ้านใหม่นะครับ อันนี้นางเล็ด นางเล็ดบ้านไหนนางเล็ดบ้านไหนเนี่ย
จ้าสวัสดีค่ะ เล็ดบ้านนนไหวค่ะ
บ้านหวายครับอันนี้ทำใหม่ๆนี่เนี่ย
ค่ะ
ทำไมน้ำตาลสีนี่เนี่ย
เอาราดให้มัน
อ๋อ โอเคครับอันนี้ฟักบัว
อ้อยจ้ะอ้อยแอน้ำไอ้ฝักบัวใบเตย
ใบเตยโอ้มีแมงหลายอย่างครับมาซื้อมาได้นะครับ ถั่วครัวจักบาทเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว โอเคครับอ่ะผมเอาหนึ่งอันนี้ล่ะ อ่าเอาไงผมเอาแบบนี้เด้อสองหนึ่งโอเคครับได้ครับ ครับ อันนี้ก็มาดู ลูกชงลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นคนเป็นไง
ค่ะค่ะสินค่ะ
ขายได้ดีไหม
ค่ะจ้ะ
ครับตอนนี้ก็ บาบินบาบินบาบินมีแมงนะครับ มือระวิงนะครับยำนี่นะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้ยำค่ะ
อะไรนะ
เอาอะไรลูก
ทอดอย่างเดียวครับโอเคครับ อร่อยๆปลาหมึกนะครับ นี่ครับเป็น เป็นไฟนะครับ ฝั่งนึงก็ ไอติมครับฝั่งนึงก็เคฟนะครับ นี่ก็ โฟโมดนะครับโฟโมดอันนี้ก็ ทอดนะครับไม้ละห้าบาท นี่อะไรไข่เจียวสามสิบบาทโอเคครับ มีหลายไข่เนาะหลายแบบ อันนี้ก็มีไอเด็กครับเนี่ย ลูกชิ้นหนึ่งนี่ครับ
ได้ดาว
โอเคครับ มาซื้อมาหากันนะครับ ตำสมครับ ปลาร้านัวๆครับ
ตามจีน
โอ้น่ากินเนาะ เห็นแล้วน้ำลายไหล
นั่นได้เหรอ
นี่น้ำท่านนะครับครับมีกีฬาอบตครับหยิบ หยิบหก หยิบอะไรหยิบเก้าสามสิบหกเจ็ดสามสิบพฤศจิกาเจ็ดครับอันนี้ก็ อันนี้เขาเรียกไอครับเนี่ย มันฝรั่งเนาะ
ฝรั่งจ้าทางหูลูกจ้า
ถังหูลูกชื่อเพาะจังเลยนะ
แล้ว
ยังครับ <laughs> ซื้อไอกินให้ลูก
ครับก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
ยูโร ชื่ออะไร
เอ็นดูครับ
เอ็นดู นี่คือยูโรสบายดีลูกชอบชอบกีฬาไอ
ชอบไหม
ชอบไหมชอบไอฟุตบอลเหมือนพ่อไหม อันนี้เขาเรียกอะไรลูกเขาเรียกอะไร
ครับ
ถัง หู ลูกโอเคครับ อ่าต่อไปเราก็มาดูนมจีน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นมจีนชุดยี่สิบบาท นมจีนน้ำยาไอครับ
ยาปลาดินจ้า
ยาป่าเอาเอาชุดนึงครับ ครับคนบ้านไหนเนาะเนี่ย
ดอนมันจ้า
ดอนมันครับ ครับอันนี้ อันนี้ก็ไอติมไผ่ทองครับ สิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะครับอันนี้ก็ ไส้กรอกนะครับ โอ้ ไข่ของทอด ประเภทอันนี้อันนี้อะไรมักกะโรนี เอาอันนึงครับโอเคครับ เดี๋ยวผมลืมเลย <laughs> เอาเอาอันนึง
จะเอากี่กล่องดีคะ
อันนี้ วุ้นเส้นสองอันครับเอาแห้งๆชอบแห้งๆ ครับเดี๋ยวมาเอานะครับ โอเคครับ นี่ก็ เมนูตำสารพัดตำครับ สารพัดตำเกือบยี่สิบตำครับ นี่ก็เป็นไฟ ครับ นี่ก็ของของแท้ของทอดครับของทอด อันนี้ไข่เต่านะครับ ไข่เต่ายี่สิบ มีคิวไหมถ้ามีคิวไม่เอา ไม่มีครับโอเค ครับ อันนี้ก็ขายดีขายดีครับร่ำรวยร่ำรวย ครับแบบปิ้งนี่อันนี้แนวปิ้งใช่ไหม แนวปิ้งครับ นี่ของ ครับ โอ้เอาอันนี้สีไม้ สวัสดีครับลูก อันนี้อะไรอะไร
โอนิกิริครับ
ทำเอง
ที่ขายในตลาด
ทำเองเนี่ย
ครับแกทำเองครับ
เขาคือใคร
น่าอยู่ในตลาด
เอ่อเอามีมีรสอะไรบ้างลูก
มีปูอัด แฮมชีสครับปูอัดไข่หวานปูอัดไข่กุ้ง ยำสาหร่ายไข่กุ้ง แล้วก็ปูอัดกุ้ง
อ่าเอาปูอัดกุ้งให้ครูอันหนึ่งครับ นี่กระสาคู ครับ แล้วก็มี ขนมเหนียวตัวหนึ่งขนมเหนียว โอ้เด็กน้อยชอบจังเลย แล้วก็มี น้ำเปล่าน้ำเปล่าแล้วก็ลูกชิ้นชิ้น ก็มี นี่กินเป็นขนมนมเนยครับ ส้มตำ ส้มตำส้มตำ ตำไทยตำซัวตำ แซ่บนัว ขายดีไหมเนาะ ครับร่ำรวยเด้อครับ ครับ นี่ก็มาเดินพี่น้องมาเองมา ค้าขายแล้วก็หลายเจ้าสิบกว่าเจ้า ครับคือดีเป็นตั้งใจครับ ครับอ้าวสวัสดีรูปหล่อกินอะไร
กลับบ้านแล้วครับ
รับแข่งอะไร
แข่งฟุตบอลครับ
โอเคไหม บ้านไหนบ้านไหน
บ้านดอนมันครับ
ขนาดไหม
เพ่ครับสองหนึ่ง
แค่น้องแค่ดอนม่วง
ครับ
เอาเลยโอเคครับชื่ออะไรหนุ่มอะไรอยู่มไหน
อยู่มหกครับ
มหก โอเค รับเลย